ไปดูคลิป ช็อตมหัศจรรย์ วิว กุลวุฒิได้รับเลือก Play of the Day ของ BWF ควันหลงการแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก ทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour Super หนึ่งพัน ที่เอเซียตาอารีนากรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่า วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครองหลังเอาชนะชียู่ฉีมืออันดับหนึ่งของโลกจากจีนไปได้เมื่อออกนำหนึ่งถึงศูนย์เกมก่อนที่ในเกมสองนักตบลูกขนไก่แดนมังกรจะขอยอมแพ้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ล่าสุดสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ได้เลือกไฮไลท์ประจำวัน Play of the Day ในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่า วิว กุลวุฒิได้รับเลือกจากท่าโชว์สกิลตีกลับหลัง Behind the Back Stunner ที่ทำเอาผู้บรรยายถึงกับร้องเสียงหลง สำหรับการคว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก ของนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทย ถือเป็นการหยิบแชมป์ในระดับ World Tour Super หนึ่งพัน ครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย